เฮ้ยชิดทำไมเนี่ย เดี๋ยวนี้มัน new normal แล้ว มันต้องห่างกัน2 เมตร
เอ้านี่ไงต้องใส่แมสได้ปะเนี่ย
ใส่ดิ
ใส่เหรอ ก็เรามาสอบถามปัญหาแบบ New Normal เนาะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากเกิดโควิดมาในช่วงล่าสุด ก็ต้องมาสอบถามปัญหากันว่าหลังจากเกิดช่วงนั้นมาเนี่ยเจอปัญหาอะไรบ้าง การใช้ชีวิตเป็นอย่างไร
New Normal ก็มีเรื่องการใส่แมสที่ลำบากขึ้นเวลาทำอะไร แล้วก็ในเรื่องของการหวาดระแวงเรื่อง พวกเชื้อโรคเพราะว่ามันต้องคอย save ตลอดเวลาเรื่องของความสะอาด ก็มีอย่างแรกก็พยายามคุมสติไม่ให้แบบกระเจิงเกินไปแบบกลัวโรคอะไรเงี้ยแล้วก็ พยายามถ้าได้ก็ใส่แมสให้มันไอ้นั่นก็ได้แบบ save ความสะอาดของตัวเองด้วยแล้วก็ของคนอื่นด้วยแต่ว่า ในขณะเดียวกันไอ้ ก็ต้อง คือเรื่องพวกนี้มันขึ้นอยู่กับสุขอนามัยของแต่ละคนอยู่แล้วมันก็แก้ไม่ได้ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้แก้ตัวเองมาแต่จริงๆก็เสนอแนะก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองมากขึ้นกว่านี้
ครับ
ต้องฉีดแอลกอฮอล์ตลอดเวลาแล้วก็ใส่แมสตลอดเวลา
ครับผม
ก็ ส่วนใหญ่ผลกระทบ สังคมที่เห็นก็จะเป็นเหมือนกันหมดอะขึ้นอยู่ที่ฐานะของเขาแต่ถ้าสำหรับพี่เลยก็จะแย่มากๆเลย เพราะเรา หาเช้ากินค่ำอะเนาะ
ใช่
หาเช้ากินค่ำแล้วคราวนี้ต้องมาเจอแบบ พักงานที่ทำงานปิดตัวลง มัน สุดท้ายไอ้เงินที่เราเก็บมาเนี่ยเวลาเราทำงาน5-6 เดือนหรือ1 ปีไม่ว่าจะกี่ปีอะเราก็เริ่มเอาออกมาใช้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 จนมันแบบ อ้าวไหนละค่ารถเราอีกไหนละค่าบ้านค่าอะไรมันกระทบปนไปหมดเลย ซึ่งเป็นปีแรกที่ มีคนฆ่าตัวตายเยอะมากเลยนะ มันขึ้นอยู่ที่ใจอย่างเดียวนะถ้าเราสู้ไปกับมันอ่ะ ใช่บางคนเพราะพี่ก็ไม่เคยทำงานรปภรักษาความปลอดภัยเหมือนกันครั้งแรกในชีวิต
ที่เป็นเชฟมาก่อนนะ
ใช่ครับผมมันเราไม่สามารถเลือกได้ถามลึกๆอายไหมอายนะแต่ เงินกินเรา
เราก็ต้องทำ
พี่พูดนะ บนถนนมันต้องใส่หมวกกันน็อกใช่ปะทีเนี้ยพี่อ่ะไม่ต้องใส่แมสเว้ยแล้วหมวกกันน็อกอ่ะมันปิดอยู่ พี่ทำให้แมสเลยทำให้พี่อ่ะหายใจไม่ออก ทีเนี้ยบนถนนเว้ย เข้าใจว่าโควิดอ่ะรถมันโล่งก็ขับได้สบาย แต่ว่าพี่จะแวะร้านข้าวร้านเนี้ยแวะก็ไม่ได้ จะแวะซื้อของร้านเนี้ยร้านก็ปิด น้องเข้าใจพี่ใช่ไหม
คนมันหิวอะพี่
ครับใช่ใช่
ก็คงทำอะไรไม่ได้
ครับใช่คนมันหิว
จากที่สัมภาษณ์มาทั้งหมดแล้วเนี่ยครับผมเราอาจจะคิดและสงสัยว่าเนี่ยทั้งหมดเนี้ยมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นรอบตัวเราหรือเปล่า แล้วก็เป็นปัญหาที่ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราควรจะปฏิบัติต่อมันอย่างไร หรือเผชิญต่อมันอย่างไร และถ้าเผชิญแล้ว เราจะปฏิบัติให้มันไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยโดยที่เราสามารถอยู่รอดต่อไปโดยที่ไม่รับผลกระทบใดๆหรือ พยายามทำให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุด โดยที่จะเปิดมาที่เป็นผู้หญิงคนแรกเนี่ยฮะก็จะเป็นปัญหาของเรื่องความหวาดระแวง มันจะเป็น เรื่องของการหวาดระแวงที่ว่าการหวาดระแวงเนี่ยมันไม่ผิดหรอก แต่ว่า มันควรมีระดับและความพอดีในตัวมันเนี่ย ไม่ใช่ว่า หวาดระแวงมากเกินไปจนกลายเป็นการตื่นตระหนกการ วิกลจริตวิตกจริตเนี่ยจนมันทำให้คนอื่นเนี่ย ตื่นตระหนกและเกิดอาการแบบเดียวกับเราไปได้เนี่ย แต่มันก็ไม่ควรที่จะไม่สนใจจนแบบปล่อยเซอร์ปล่อยชิลจนแบบไม่สนใจไม่ป้องกันอะไรทั้งนั้นอ่ะเพราะมันจะเป็นการที่ เพิ่มผู้ติดเชื้อด้วย ก็คือเพิ่มของตัวเราไปเป็นหนึ่งในตัวเลขในนั้นนะซึ่งมันไม่ควร เราก็ควรที่จะ ซีเรียสแต่ไม่ใช่ตื่นตระหนกนะครับผม แล้วก็มาเป็นเรื่องของคนที่2เนี่ยนะฮะที่มันจะเป็นในโซนของเรื่องของสิ่งใหม่ที่ต้องติดตัวไปตลอด สำหรับช่วงนี้นะ โดยที่มันจะเป็นสิ่งใหม่ที่เรียกว่า new normal เป็นสิ่งที่ต้องติดตัวและ เป็นข้อจำกัดนะที่แบบ ติดตัวจนเราติดใจจนรำคาญอะเนาะแบบอันแรกเลยก็คือเป็นเรื่องของเจลล้างมือที่ต้องติด ไม่ใช่ต้องติดแต่คือต้อง ล้างมือตลอดเวลาล้างจนมือแสบมือแห้งอะเนาะ แต่ก็ยังไงก็ถือว่าต้องล้างไว้ดีกว่าไม่ล้าง เพราะว่ามันจะทำให้ อาจจะเป็นการเพิ่มผู้ติดเชื้อเช่นกัน โดยการที่ถ้าเราไม่ล้างมือเนี่ยแล้วเราเอามือไปจับหน้าถูหน้าถูตรงแมสเนี่ยถึงต่อให้ใส่แมสแล้วแต่เราไปจับหน้าเนี่ย ยังไงก็สามารถติดเชื้อได้นะก็ขอให้คำนึงไว้ว่าถ้าเราจะไม่นึกถึงตัวเราเองเนี่ยก็ขอให้นึกถึงตัวผู้อื่น เพราะว่า ถ้าเราจะมานึกเสียใจในตอนที่เราเป็นไปแล้วเนี่ย มันก็คงจะไม่น่าเนาะถ้าทำตั้งแต่แรกก็จะไม่ต้องเสียใจ แล้วก็ถ้าจะมาที่ถึงจุดที่2ด้วยก็คือเป็นเรื่องของแมสที่ ก็ต้องพกติดตัวเช่นกัน เพราะว่า เรื่องของโควิดเนี่ยมันเป็นการ ติดเชื้อผ่านระบบทางเดินหายใจนะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็สารคัดหลั่งโดยที่ ถึงเราเป็นผู้ติดเชื้อเนี่ยแต่ถ้าเราใส่แมสมันก็จะอยู่แค่ในแมสเรา แต่ก็มันก็จะมีทางด้านของสารคัดหลั่งที่บางทีก็จะอาจมาผ่านเหงื่อหรือพวก น้ำหล่อลื่นหรืออะไรต่างๆอะนะ แล้วก็มีทางด้านของคนต่อมาเป็น ไม่คนต่อมาเป็นเรียกว่าส่วนรวมเลยของที่สาธารณะ โดยที่มันเป็นการให้ความร่วมมือเนาะต่อสถานที่สาธารณะ โดยเฉพาะแบบพวกห้างสถานที่บริการ เป็นเรื่องของการ วัดไข้แล้วก็ไทยชนะ จริงๆก็ พวกนั้นน่ะไม่ต้องไปปฏิเสธมันหรอกทำไปเหอะ มัน มันเป็นเรื่องของส่วนรวมอะเนาะอย่านึกเห็นแก่ตัวแล้วไม่ทำเลยมันไม่ดีอีกอย่างหนึ่งมันเป็นการ save ตัวเองด้วยในเรื่องของไทยชนะเนี่ยถ้าเราติดเชื้อขึ้นมาเนี้ย ไม่ใช่ติดเชื้อถึงต่อให้ไม่ใช่เราหรือเป็นคนรอบๆที่ไปใน timing หรือเวลาเดียวกับเราเนี่ย มันก็จะทำให้เขาตามตัวเรามาได้แล้วก็ save ตัวเรารวมถึง save ครอบครัวเราทำให้อยู่ในช่วงโซน14วันนะเนาะ ไม่ต้องไปเปิดเจออีกทีนึงว่าเราเป็นโควิดแล้วเราก็แบบรักษาแทบจะยากลำบากละแล้วเกิดความทรมานเนาะ แล้วก็มาทางด้านของโซนต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของพวกร้านอาหารอะไรประเภทนี้เนาะที่แบบปกตินั่งได้100คนมี50โต๊ะโต๊ะละ2คนพอเกิดโควิดมาเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าโต๊ะละคนไปเลย แล้วก็มันจะมีเรื่องของทางด้านของ feeling ที่เป็นการที่ จะ เป็นการพบปะเนาะปรึกษาปัญหากันในเวลากินข้าวส่วนใหญ่ถ้าไม่เน้นกินรีบกลับอะไรแบบในช่วงนี้ที่พอเกิดโควิดขึ้นมาเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องของการที่ รีบกินรีบกลับเนื่องจาก กลัวการติดเชื้อด้วยแล้วก็เป็นการที่คนแค่โต๊ะนั่งอ่ะมันก็นั่งได้น้อยแล้วเราก็อยากให้คนอื่นได้ทานด้วยก็ควรที่จะรีบกินรีบกลับไม่ใช่ไป นั่งกินชิวๆเนาะเหมือนแต่ก่อนเพราะว่ายุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปแล้วเพราะว่ามันมีเรื่องของเชื้อไวรัสตัวใหม่มาเนาะ ก็การปรับตัวทั้งหมดเนี่ยมันก็จะแบบมี4แบบที่เกิดขึ้นนะเนาะแต่ก็ไม่ได้จำกัด แต่ผู้บริโภคหรอกแต่มันก็จะจำกัดทั้งผู้บริการเช่นกันโดยที่ทั้งการจำกัดพนักงานการจำกัดขอบเขตการให้บริการเนี่ยข้อที่4เนี่ยก็จะมีเรื่องของไม่ใช่ข้อที่4ที่ผ่านมาเนี่ยนะมันมีในกรณีของการตัดผมบ้างที่แบบห้ามโกนหนวดห้ามกันหน้านะก็จะมีนำมาสู่ข้อที่5ที่จะเป็นเรื่องของการจำกัดคนต่อบริษัท ว่าเป็นแบบจากปกตินะพนักงานในบริษัทหนึ่ง รับ100คน พอเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็อาจจะเหลือแค่20คนทำให้อีก80คนที่เหลือตกงานแล้วก็เจออย่าง2คนที่สัมภาษณ์ในคลิปไปนะครับก็ เราอาจจะคิดว่าแบบบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่ได้ ทนเรียนมา20ปีเพื่อที่จะมาตกงานเนาะแล้วก็มานั่งเศร้าแต่ก็เราก็ไม่ควรที่จะเศร้าจน ไม่รู้ว่าเราจะดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไรอ่ะเราก็ เลือกที่จะทำงานที่เขาเลือกให้เราทำอ่ะสักอย่างหนึ่งมันก็ดีกว่าการที่ไม่ทำอะไรเลยเพราะอย่างน้อยอ่ะตังค์มันได้น้อยก็จริง แต่มันก็ดีกว่าไม่มีตังค์แล้วก็ต้องอยู่แบบ วันต่อวันไปอ่ะเนาะมีอะไรก็กินแต่ก็อยากให้ได้อยู่แบบว่าอยู่ในความสบายอ่ะเนาะก็คือต้องเลือกที่จะทำไม่ใช่ว่าจะไม่ทำแล้วก็จะอยู่เฉยๆไปเลย แล้วก็อย่างคนสุดท้ายเลยเนี่ยเป็นเรื่องของจราจรเนาะ พี่คนนี้เขาจะใช้รถส่วนตัวเป็นมอไซค์ นะเป็นพี่ในโรงเรียนก็ เป็นพี่คนหนึ่งที่พูดไว้ว่าเนี่ยรถมันโล่งอะไรก็จริงแต่เขาก็จะเจอปัญหาของการที่แบบแวะข้างทางว่ายากลำบากหน่อยเพราะยุคนี้มันก็จะเป็นเรื่องของการที่ ข้างทางปิดหมด ส่วนใหญ่ก็จะเปิดแค่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วส่วนเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของคล้ายๆกับข้อที่ผ่านมาในนั้นก็คือเรื่องของพวกไทยชนะ พวกการวัดไข้ก็ปฏิบัติตามไปเถอะ ถ้าอยากจะเข้าอะนะ แล้วก็จะมีเรื่องของการใส่แมสขณะสวมหมวกกันน็อก จริงๆไอ้เรื่องเนี้ยข้อเนี้ยมันบางทีมันก็ไม่จำเป็นหรอก เพราะว่า ขอแค่ใส่หมวกอะเชื้อมันก็อยู่ในหมวกแหละ ถึงต่อให้เราเป็นหรือจะมีคนมาไอมาอะไรใส่หน้าเรา มันก็ถ้าเราปิดชิวอะนะ มันก็ไม่เข้ามา แต่ก็อย่างน้อยก็คือให้พกแมสไว้ในเวลาที่เราถอดหมวกเนี่ยยังไงก็ต้องใส่แมสนะ ไม่ใช่ว่าเรามีหมวกแล้วเราจะใส่แมสเดินห้างมันก็ไม่ได้หรอก เพราะว่าบางครั้งมันก็ดูคล้ายโจร แต่ไงหมวกก็ต้องถอดอยู่ดีแหละคงไม่มีใครใส่หรอกนะครับ หลังจากที่สรุปแล้วก็ถามหลายๆคนมาเนี่ย ก็ได้สรุปมาแล้วว่าจริงๆ ในเรื่องปัญหา New Normal อะเนาะมันก็จะมีทั้งเรื่องของการตกงานบ้าง ความลำบากทางเรื่องการเดินทางอะฮะ แล้วก็แบบบางครั้งเรื่องแมสเงี้ยติดตัวตลอดมันหายใจไม่ออกอะ แล้วก็แบบบางครั้งก็เรื่องสเปรย์แม่งก็ฉีดตลอดเวลาเลย บางครั้งก็ฉีดจนมือเปื่อย ก็ไม่รู้ว่า มันช่วยอะไรบ้างนะแต่มันก็อย่างนั้นมันก็ช่วยให้ตัวเราอะปลอดภัยขึ้น ส่วนใหญ่แต่หลายคนที่ตอบมาฮะมันก็จะเป็นทางด้านของ การสร้างความปลอดภัยให้ตัวเองบ้าง แล้วก็อยู่ที่ใจในด้านของการที่จะแบบ สู้สู้เพื่อชีวิตตัวเองจะได้ไปต่อฮะ บางคนอยู่ในจุดที่ว่า พิษภัยจากโควิดตรงนี้เราอาจจะไม่ได้เป็นโรคนะครับ แต่รอบๆตัวเขาจะต้องซีเรียสเขาต้องระวังตลอดจนบางครั้งอ่ะเขาลดจำนวนประชากรคนลงมาในการทำงานนะฮะแบบจากตอนแรก ในที่ทำงานเราอาจจะรับ100คนเราอาจจะเหลือลงมาสัก20คนจาก80คนหายไปเลยเพียงเพราะว่าต้องการให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้น ทางด้านของบริษัทสามารถอยู่ต่อไปได้ขึ้น การจ่ายเงินเดือนบางครั้งก็จะยากลำบากมากขึ้นครับ ก็สุดท้ายนี้แล้วก็เรื่องของผลกระทบเรื่องอะไรแล้วก็ขอให้ทุกคนสู้นะครับผมครับ
โอมนะโมนะโมมาสวดนะโมไล่โควิดกัน ออมจงหายละพันมาสวดไล่มันวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไวรัสที่กำลังพ้นพิษ ไม่นานแล้วมันคงหมดฤทธิ์สวดส่งโควิดร่วมกันดัง ๆ พี่ได้โควิดทำเศรษฐกิจพัง โอมนะโมนะโมมาสวดนะโมไล่โควิด